ปิดท้ายกันที่สถานการณ์โควิดในบ้านเราที่เรียกว่ายังวางใจไม่ได้เลยนะคะล่าสุดนักร้องเสียงดีอย่างตู่ภพธรค่ะก็ได้ประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 นะคะพร้อมบอกเลยว่าเป็นห่วงภรรยาแล้วก็ลูกมากๆเลยค่ะ เชื้อโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดรวมทั้งเหล่าคนในวงการบันเทิงก็สะเทือนอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวล่าสุดตู่ภพธรนักร้องหนุ่มคุณพ่อลูกสองประกาศผ่านทาง IG ค่ะแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิดพร้อมกับข้อความนะคะว่าติดโควิดครับทั้งผล ATK แล้วก็ RT-PCR แสดงว่าพบเชื้อเมื่อเย็นวานนี้ต้องขอโทษทุกการที่ต้องยกเลิกไปอย่างกระทันหันทุกคนที่บ้านยังปลอดภัยแต่ว่าเป็นห่วงเด็กๆนุชและก็แม่มากนะคะวันนี้คงต้องออกไปหาที่ไอโซเลตแล้วดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนขณะที่ใหม่สุคนธวาค่ะถึงกับน้ำตาร่วงเลยทีเดียวเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นห่วงลูกชายตัวน้อยอย่างน้องชีนะที่ติดเชื้อโควิดนะคะแล้วก็มีไข้สูงถึง40องศาล่าสุดเธอออกมาเผยผลตรวจโควิดรอบ2ของตัวเองกับแม่บ้านนะคะว่าไม่พบเชื้อทั้งคู่สามีกำลังตรวจอยู่แต่แม่ว่าแม่ไม่รอดค่ะเพราะว่าแม่ต้องอยู่กับลูกชายติดก็ติดเพราะว่าลูกต้องเข้าเต้าแล้วก็ขาดแม่ไม่ได้เลยร้องให้อุ้มตลอดจากนั้นใหม่สุคนธวาก็ได้โพสต์คลิปน้ำตาไหลเลยนะคะเห็นลูกชายที่กำลังรักษาตัวอยู่ร้องไห้ทำคนเป็นแม่เนี่ยสงสารจับใจกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยค่ะลูกแทบไม่ได้นอนเลยทั้งกลางวันกลางคืนเจ็บตัวตลอดวันนี้ครบ1 ขวบ 5 เดือนแต่ต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลอีกแล้วไม่อยากให้หนูต้องเป็นแบบนี้เลยขอโทษนะลูกรักที่แม่ดูแลหนูไม่ดีพอค่ะ